เมียเราของเองกุลสตรีหมายเลขหนึ่งของข้าเลยนะเว้ย
อ๋อแม่เองเหรอ
แม่เองดิเมียข้านี่แหละ
เออว่าไปอ่ะเมียเองอ่ะสวยจริงหรือเปล่าวะ
ก็จริงสิวะ เอ็งนี่กวนตีนแท้เดี๋ยวปัดฟัดโลด้าใส่แม่งเบย
ฝันโลด้าคืออะไรวะ
อ่ะเนี่ยเขาเรียกคอมพิวเตอร์ มีอะไรสงสัยถามในนี้ได้หมดเลย
เอองั้นเขาราชหาแป๊บนึงนะ
ฟัดโรด้าแปลว่า
พร้อมตาย
ขณะนี้เราอยู่ที่เมืองพระโขนงแล้ว ให้ทุกท่านเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อย
เอาไอ้มากไปกันเถอะถึงแล้วข้าเลยอยากเห็นหน้าเมย์จริงๆเลยว่าเป็นยังไง อืม เฮ้ยเมียไอ้มากสวยใช้ได้เลยเนี่ย
แม่แม่ ไอ้นี่มองเมียกูอย่างกับจะ ไปได้แล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน
เออโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกข้ามาใหม่แล้วกันเนาะเออเจอเว้ยมากบ๊ายบาย
โชคดีนะที่ข้ารอดมาได้เนี่ย ตอนนั้นนะข้าไม่คิดว่าข้าจะได้รอดกลับมากินอาหารฝีมือเจ้าอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยผู้หญิงไม่สนใจไม่สงสารบ้างเลยหรือไงฮะเมียมากอะมันจะสวยก็จริงนะแต่ทำไมมันรู้สึกว่าผิวมันขาวซีดๆไงไม่รู้อะคิดมากนะผิวซีดก็ดีอยู่แล้วอะขาวดูเมียข้าดิผิวแทนตัวก็อวบผุย เฮ้ยอีจ่ายบ้าจิบหายเลย เฮ้ยเป็นไรวะเอ พวกเองลองดูนั่นสิ อาจารย์ โกย
ที่รักวันนี้เราจะมาอาชาชอยกินดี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 ดันดงกันกันเปล่า
ไม่เอาอ่ะพี่มากบ้าหรือเปล่าทะลึ่งอ่ะ
สักหน่อยนะ ตอนไปสงครามมันหน้าคงไม่รู้ใช่ไหม ว่าพี่เนี่ยหื่นกระหายในตัวหน้าขนาดไหนอ่ะ
พี่มากอ่ะบ้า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 หรือเปล่านะไม่เอาอ่ะฉันเขินนะ
เฮ้ยหน้าทำไมตัวหน้าเย็นขนาดเนี้ย
ไอ้มาเอ้ยเมียเองเป็นผีอะเองจะเอามาผีหรือไงฮะ
เมียข้านี่นะผี เอ็งจะบ้าละ ไร้สาระว่ะเอ็งคงตาลายมองภาพหลอนจากสงครามมากไปแล้วตอนนั้นก็ปาระเบิดมาโดนข้าเกือบตายรู้ไหมกว่าจะรอดมาได้ เอ็งเมาละไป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 กลับบ้านไปนอนไป พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
เอ๊ะเอ็งลองหันไปดูข้างหลังสิ
อะไรกันก็ปกติดีนี่
เอ็งลองจับตัวมันซิว่าตัวมันเย็นหรือเปล่าคนปกติอะตัวจะอุ่นอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นผีอะเย็นแน่เลย
เมียข้าไม่สบายพวกเองก็ถือโอกาสมากล่าวหาเมียข้าแบบนี้เหรอ
เฮ้ยก็บอกว่าเมียเองเป็นผีเมียเองเป็นผีว่าเมียเองเป็นผีไม่ฟังอะไรวะเฮ้ย
ไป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  กลับบ้านกลับบ้านวันวันไม่ทำอะไรมาตะโกนแหกปากเมียข้าเป็นผีเมียข้าเป็นผีอยู่นั่นแหละน่ารำคาญโว้ย ขอโทษนะจ๊ะที่รัก ไอ้เผือกมันก็งี้แหละเพิ่งกลับจากสงครามมันคงจะเครียดละนะ
พี่มากค่ะ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมพี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มากขา เธอรู้ไหม ใจฉันอยู่กับเธอ คิดถึงเธอ ทุกวันและทุกคืน
นี่อย่าบอกนะว่าลุงไม่รู้ว่าเมียลุงเป็นผีอะ
แม่ เรียกลุงอีกแล้วก็ใช่นะสิตอนนั้นลุงยังไม่รู้
นี่ก็แสดงว่าพี่นอนกับผีเหรอ
ก็เออดีหยุดพูดให้ข้าสยองได้ไหม
นี่เลยไอ้มากข้ามีหลักฐานชั้นดีนะว่าเมียเองเป็นผีนี่ไงวิดีโอหลักฐานเต็มตาเลย
เฮ้ยตัดต่อชัดๆอ่ะ